สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมในช่อง tv4thai กับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาตอบคำถามนะคะว่าเงินอะไรจะเข้าอีกบ้างหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็คือ ในเรื่องของเงิน 5,000 บาทของเงินช่วยเหลือในเราไม่ทิ้งกันนะคะ เขาบอกว่าจะมีการแจกนะคะให้ครบนะคะ 12.5 ล้านคนที่ใครยังไม่ได้ใครที่ตกหล่นตรงนี้นะคะ เขาจะมีการแจกให้ครบภายในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าเกิดใครนะคะยังไม่ได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้นะคะ เราไม่ทิ้งกันจำนวนเงิน 10,000 บาท คือใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ของเดือนที่ผ่านมาคือเดือนเมษาแล้วก็เดือนพฤษภานี้นะคะ เงินจะเข้าในเดือนนี้นะคะ 10,000 บาทค่ะสำหรับใครที่เคยได้รับเงินของเดือนเมษาแล้ว 5,000 บาทนะคะ เดือนพฤษภานะคะ เขาจะยังมีเงินเข้าให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่นะคะ ไม่ว่าสมมุติว่าใครเคยได้รับเงินในวันที่ 15 สมมุตินะคะ วันที่ 15 เมษาที่ผ่านมา คุณก็จะได้รับเงินในวันที่ 15 พฤษภาที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการคุณจะได้ในวันจันทร์ค่ะ ซึ่งใครหลายๆคนก็ยังตอบอยู่นะคะว่ายังสอบถามคำถามเดิมๆ เหมือนถามว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มี SMS เข้ามาสักที รอแล้วรออีกยื่นทบทวนเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาทยอยแจก ค่อยๆทยอยแจกให้เรื่อยๆ ซึ่งเขารัฐบาลเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าเขาจะพยายามทยอยแจกให้ครบหมดทุกคน คนที่ยังไม่ได้ คนที่ยังได้รับสิทธิ์แล้วแต่รอคอยการโอนเงิน แล้วก็ใครคนไหนที่แก้ไขข้อมูลนะคะ เงินจะเข้าอาทิตย์หน้านะคะ ส่วนวันที่ 15 พฤษภาใกล้ถึงนี้ มีเงินเข้าสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ จะมีเงินของผู้สูงอายุเข้านะคะ 50 ถึง 100 บาท แล้วแต่นะคะ แต่ละท่านได้เท่าไหร่นะคะ แต่ละคนได้ไม่เท่ากัน แล้วต้องเป็นคนที่เคยได้นะคะ ในเงินเรื่องบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเงินผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ จะมีเงินเข้าในบัตรนะคะ ส่วนวันที่ 8 ที่ผ่านมานี้แล้วไม่รู้ว่าใครได้รับเงินช่วยเหลือเด็กหรือยังคะ ซึ่งมีเงินเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เช็ค ยังไม่ได้กดเนี่ยค่ะ ก็คือ เงินก็จะเข้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ไปไหนเงินช่วยเหลือเด็ก 600 บาทนะคะ ผู้สูงเด็กอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ สรุปว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ ใช่เลยค่ะ เมื่อกี้มีคนสอบถามมาก็คือ ถ้าคุณไม่ได้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ คือคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะมีหลายๆคนเข้าไปตรวจสอบสถานะ แต่ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน ซึ่งหมายถึงถ้าคุณไม่พบข้อมูลลงทะเบียน คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกต้อง เบอร์โทรศัพท์ถูกต้อง วันเดือนปีเกิดถูกต้อง แล้วไม่พบข้อมูล แปลว่าคุณได้ไม่ได้ลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดพลาดตรงนี้นะคะ สถานการณ์แก้ไขการรับเงินได้แน่นอนจริงหรือเปล่าคะถ้าคุณผ่านได้รับสิทธิ์ตรงนี้แล้วนะคะคุณได้รับเงินแน่นอนค่ะแต่คุณให้ไปแก้ไขบัญชีแก้ไขข้อมูลนะคะเนื่องจากบัญชีคุณอาจจะไม่ถูกต้องข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องแต่ยังไงเดี๋ยวเขาก็โอนมาให้คุณค่ะลงไปวันที่28แล้วขึ้นสีเขียวจะได้เมื่อไหร่หมายถึงว่าคุณได้รับสิทธิ์วันที่28นี้แล้วก็คือเขาจะมีการแจกอีกครั้งหนึ่งภายในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวลองเช็คอาทิตย์หน้าอยู่เลยนะคะคุณก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทใช่เลยค่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้รับของเดือนเมษาก็มารับเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะ 10,000 บาทซึ่งเขาจะแจกทบให้ทั้ง2เดือน ก็ยังอยากมาตอบคำถามให้ทุกคนเพราะว่ามีคนเขียนคอมเมนต์มาเยอะมากปุ้ยตอบให้ไม่ทันก็เลยขออนุญาตนะคะมาไลฟ์ตอบให้ตรงนี้เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะตรวจสอบสถานะช่องการรับเงินจะได้อาทิตย์หน้าหรือเปล่าถ้าคุณตรวจสอบช่องสถานะการรับเงินเนี่ยค่ะคุณรอหน่อยนึงคะสมมติเขาแจกคุณแก้ไขข้อมูลวันนี้แล้วเขามีการแจกเงินพรุ่งนี้ก็คือเขายังแจกเงินให้ไม่ทันค่ะคือเขาจะแจกเงินให้กับคนที่แก้ไขข้อมูลก่อนล่วงหน้านี้แล้วถ้าคุณแก้ไขข้อมูลเรื่องบัญชีต่างๆเนี่ยให้รอหน่อยนึงนะคะก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าเงินน่าจะเข้าแล้วใครที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งขอเน้นย้ำใครตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วไม่พบการลงทะเบียนนะคะขอให้ท่านลองเช็คให้ดูดีๆก่อนนะคะเช็คเลขบัตรประชาชนเลขหมายเลขโทรศัพท์เพราะบางคนอาจเคยลงทะเบียนไว้แล้วจำหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ค่ะคือหมายเลขโทรศัพท์ไม่ตรงก็จะไม่พบข้อมูลลงทะเบียนเช่นเดียวกันตรงนี้ค่ะอยากจะเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบเกี่ยวกับการลงทะเบียนตรงนี้นะคะเพราะว่าอยากให้เช็คดีๆข้อมูลดีๆเพราะว่าถ้าคุณใส่อะไรผิดพลาดใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดพลาดไป1ตัวหรือเลขโทรศัพท์ไม่ตรงกับที่คุณลงทะเบียนไว้เนี่ยคุณก็จะไม่พบข้อมูลตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนตรงนี้ ใช่ค่ะถ้าลงแล้วเขาบอกว่าบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ได้ลงตั้งแต่ครั้งแรกคือ คุณใส่หมายเลขโทรศัพท์ผิดหรือใส่อะไรผิดตรงเนี้ยก็คือลงไม่ได้ก็คือถ้าใครลงไม่ได้ตรงเนี้ยคือได้ข่าวมาบอกว่าน่าจะเปิดอีกครั้งแต่ยังไงก็ต้องรอรัฐบาลแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะได้รับเงินวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมามีคนสอบถามมาแล้วจะได้รับเงินอีกทีเมื่อไหร่ก็คือวันที่ 26 พฤษภาค่ะ เงินกู้ฉุกเฉินออมสินยื่นไปเอกสารเซ็นเอกสารกี่ใบตรงนี้นะคะถ้าคุณกู้เงินธนาคารออมสินแล้วมีข้อสงสัยในเรื่องเงินกู้ต่างๆนะคะขอให้คุณไปติดต่อกับธนาคารออมสินโดยตรงเลยนะคะซึ่งเขาจะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่านโดยตรงบางครั้งท่านไปฟังข้อมูลข่าวสารตรงนั้นตรงนี้ไม่แน่ใจไม่ถูกต้องนะคะไปติดต่อธนาคารโดยตรงเลยดีกว่าค่ะเขาจะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับธนาคารเกี่ยวกับการกู้เงินต่างๆให้ได้ถูกต้องแล้ววันที่ 18 นะคะของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีเงินเช่นเดิมค่ะ แฟนเขียนฟอร์มบอกว่าผู้ใหญ่บ้านให้มากรอกมีสิทธิ์หรือเปล่าคะมีสิทธิ์เรื่องอะไรคะลองสอบถามใต้คอมเมนต์อีกทีนึงนะคะเพราะว่าไม่เข้าใจในคำถามเห็นถามมาค่ะว่ากรอกข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะไม่ทราบถ้าเกิดเรื่องเงินเกษตรกรนะคะเขาจะมีแจกในวันที่15 พฤษภานะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนเกษตรกรที่พลาดเงินเราไม่ทิ้งกันตรงนี้นะคะเงินช่วยเหลือเกษตรกรก็จะได้รับวันที่15 พฤษภานะคะซึ่งเขาจะมีการเริ่มแจกสำหรับคนที่เป็น สำหรับคนที่ลงทะเบียนเกษตรกรทิ้งไว้ตรงนี้นะคะท่านสามารถได้รับเงินวันที่15เช่นเดียวกัน แล้วก็ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์เน้นย้ำนะคะใครที่ไม่ผ่านสิทธิ์ตรงนี้รีบลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์กันเลยนะคะเพราะว่าวันที่10เนี่ย จะเป็นวันสุดท้ายหลังจาก24นาฬิกาเนี่ยคุณจะไม่สามารถลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้ใครมีญาติพี่น้องมีเพื่อนนะคะที่ไม่ผ่านสิทธิ์แล้วคิดว่าท่านสมควรได้รับสิทธิ์นะคะฝากแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับพี่น้องคนอื่นๆด้วยนะคะเพื่อที่เขาจะได้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เพื่อจะรับเงิน 15,000 บาทค่ะเงินคนชราไม่ได้รับครับได้รับแค่600เท่าเดิม 1,000 ไม่รู้จริงหรือเปล่า เรื่องเงินคนชรานะคะตอนนี้ยังได้รับตามเงินผู้สูงอายุอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้มีประกาศออกมาว่าจะเพิ่ม 1,000 หรือยังไงนะคะคือเขามีข่าวออกมาแต่ยังไม่ได้อนุมัติเหมือนตอนแรกๆเช่นเดียวกันเรื่องเงิน 5,000 บาทตอนแรกๆทุกคนก็บอกว่า ไม่เห็นมีแจกเลย 5,000 บาท มีแต่ข่าวออกมาแต่พอตอนนี้เขาก็แจกให้จริง 5,000 บาทคือตอนนี้เขากำลังเข้าที่ประชุมรออนุมัติรอตรงนี้อยู่นะคะต้องรอหน่อยนึงนะคะถ้าสมมุติแจกออกมาเนี่ยคุณจะได้ข่าวปุ้ยจะออกมาออกข่าวให้ครั้งแรกซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ประกาศว่าจะช่วยเหลือเด็กผู้สูงอายุที่มีข่าวออกมานะคะเรื่องช่วย 1,000 2,000 ตรงนี้นะคะคือเขาจะช่วยคนที่ไม่ได้รับเงินตรงนี้เราไม่ทิ้งกันค่ะส่วนเรื่องเงินอุดหนุนเด็กนะคะก็ยังได้600 บาทค่ะ บัตรประชาชนไม่ถูกต้องคืออะไรถ้าคุณลงทะเบียนไม่ทิ้งกันเราบอกว่าบัตรประชาชนไม่ถูกต้องก็แปลว่าคุณนะคะไม่ได้ลงทะเบียนอยากถามว่าลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรจะได้รับเงินกิจการโดนสั่งปิดกิจการไหมคะเรื่องเงินทะเบียนเกษตรกรต่างๆถ้าคุณมีข้อสงสัยนะคะให้ติดต่อสอบถามธกส.นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เลยนะคะว่าคุณอาจจะติด ตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเพราะว่าเขาจะให้สำหรับเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีผลกระทบตรงนี้แล้วต้องไม่ได้รับเงินเราไม่ทิ้งกันนะคะคือหัวหน้าครอบครัวถ้าเป็นลูกบ้านนะคะเกษตรกรให้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะถ้าเกิด ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมยื่นทบทวนสิทธิ์ใครไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันที่ 10 หลังก่อน 24 นาฬิกานะคะ คือหลัง 24 นาฬิกาปุ๊บคุณจะไม่สามารถลงทบทวนสิทธิ์ได้ค่ะ ก็วันนี้ขอมาสรุปสั้นๆ ง่ายๆ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ตรงนี้ถ้าใครยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วก็ให้รอ SMS หน่อยหนึ่งนะคะ ยังไงจะมี SMS มาบอกท่านแน่นอนค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ยกเลิกไปแล้วนะคะ ไม่ทิ้งกันตรงนี้ท่านสามารถกลับไปลงทบทวนสิทธิ์ใหม่นะคะ คุณต้นทรายค่ะ กลับไปยื่นทบทวนสิทธิ์ใหม่วันนี้นะคะ ลองยื่นไปเลยค่ะธกส.ต้องใช้พร้อมเพย์ไหมคะ ถ้าเกิดคุณได้รับเงินเราไม่ทิ้งกันนะคะ ให้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้องต้องใส่เบอร์อื่น หรือเปล่าจะต้องกดยกเลิกก็ทำไม่ได้ ถ้าข้อมูลโทรศัพท์ไม่ถูกต้องก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ คือ คุณต้องใส่ข้อมูลให้ถูกต้องไม่งั้นคุณโทรสอบถามนะคะ เบอร์โทรในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันข้างล่างนะคะ โทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูว่าเขามีวิธีแก้ไขยังไง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ มีอะไรเขียนคำสอบคำถาม ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาไลฟ์ตอบสดให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ใครยื่นทบทวนสิทธิ์รอ SMS หน่อยหนึ่งนะคะ ยังไงเขาจะส่งมาให้แน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชม ใครติดตามใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวปุ้ยจะมาไลฟ์อีกทีนึงนะคะ ถ้าใส่ข้อมูลผิดต้องทำยังไง แนะนำให้คุณโทรไปนะคะ สอบถามเราไม่ทิ้งกันใต้คลิปใต้เบอร์โทรในเว็บไซต์ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ